For old time's sake.
ต้องเปิดก่อน
ไม่ติดกูใช่ไหม
อยากติดปะล่ะ
ไม่
สำหรับท่านต้องการลงเล่นน้ำนะครับรบกวนรับผ้าขนหนูตรงร่มสีขาวมุมตึกทางด้านนู้นก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกหนึ่งสระน้ำก็คือเดินตรงไปทางด้านนู้น ประตูระเบียงด้านนอกปิดประตูทุกครั้งเมื่อออกด้านนอกครับเปิดทิ้งไว้ปิดไม่สนิทระบบแอร์ในห้องไม่ทำงานนะครับพอมีพวกของใช้ก็จะมีพวกรองเท้ามีไดร์เป่าผมในนี้นะครับ เพราะไดร์เป่าผมก็ต้องใช้กับ 240 โวลต์นะครับผม ก็แบบเครื่องดื่มตรงนี้ครับส่วน ประตูเสื้อผ้าจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ ก็มีพวกชุดคลุมอาบน้ำมีพวกชุดนอน มีร่ม มีตู้เซฟด้านในนะครับ ก็เลือกใช้บริการได้นะครับ อันนี้เป็น Wi-Fi นะครับ เป็นหมายเลขห้อง 117 แล้วก็เป็น Wi-Fi ด้วย
นี่ก็จะเป็นระเบียง
มี Wi-Fi ไหมที่เนี่ย
มีจ้า
Wi-Fi ฟรีเลยใช่ปะ
อุ้ยมีเบียร์ด้วย
ไม่ได้ไหม
ฟรีทุกอย่างนะคะในนี้ มีน้ำ2ขวด
ไหน
มีแก้วไวน์ มี ถังใส่น้ำแข็ง
มีแปรงไหมอ่ะ
มีขนม
แต่วะ
สามารถใส่แบบนี้
แปรงสีฟัน
เราจะไปกินข้าว เราเดินทางไหนกันมาวะ ทางนี้ใช่ปะ เอ้ย ทางไหนวะ ทางนี้เหรอ เพื่อนเราเดินทางไหนกันมา
ทางนี้
อ่ะ ลงละหนึ่ง โอเค กำลังเรียก แก๊ป กี่นาทีอะ 4 โอเค ลัดเลาะเข้าไป เลาะ
ก็ทีนี้ครับ ไม่ถ่ายค่ะ
กูไม่ถ่ายดีกว่า <laughs>
เฮ้ยมันไปแล้ว
อันนี้จะเป็นเมนูแรก เด ไปเลยไปเลยเข้าไป อันนี้อุ้ยมีแมลงวันหรือว่าผึ้ง น่ากินน่ากินไหมข้าวผัดน่ากินมาก นี่เป็นคาโบนาร่า น้ำส้มละหนึ่ง ไม่มีไวน์ ส้ม กูเดินไป จะไม่ตกน้ำใช่ปะ ห้องไหนนะ ใช่เหรอ
ใช่
รู้ได้ไง
ก็กูเปิดผ้าม่านไว้
อ๋อโอเค มีแม่บ้านเอามาให้ นี่น่ารัก น่ารัก เป็นสบู่ ไปกินข้าว เอ้ยมันเหมือนที่จอดรถเลย แล้วเข้าตรงไหนอะ เข้าตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ละ เข้าตรงนู้นเหรอ ไอ้เหี้ย อ๋อ เข้าตรงนู้นเหรอ เดินตามเขาไปดีกว่า ชัวร์สุด เมนู
ฮีโร่
ไม่อยากกินโค้กอะท้องอืด กินนี่ปะล่ะเนี่ยม็อกเทลม็อกเทลจะไม่มีแอลกอฮอล์ ขอบคุณค่ะ อุ้ยเรามาดูมันแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะนุ่มนิ่มอ่ะ ไฟแบบสลัวมาก กล้วยอะไรอะทำไม หน้าตาเหมือนมะม่วงอะ ทำไมมันตุมๆอะ อันนี้ส้ม กินขนมดีกว่า กินเลสแปด อันนี้ อุ๊ย อันนี้เหมาะก็กินกับเบียร์ เอาไปกินกับเบียร์ อันเนี้ย มันไม่ใช่สบู่ มันคือ สับปะรด อบแห้ง นึกว่าสบู่ก็เอาไปใช้ละ มันจะไปไหนกันคะ ฟิตเนสค่ะ ไม่ใช่ มืดมาก อุ้ย โอ้ยมึง เดี๋ยว แล้วทะเลมันไปไกลมากเลยอะ
จริง
ทะเลไม่อยู่นู่นเลยนะ
ตอนแรกอยู่ตรงนี้ปะ
อืม ใครชื่อมุก
เอิร์ธ
มุกอะไร กูชื่อเฟิร์น <laughs> มุกนั่นมันใคร มุกใคร
มุกก็มึงอะ
กูชื่อเฟิร์น ไม่เอากูไม่ได้ชื่อมุก
มึงก็ชื่อมุก
กูชื่อเฟิร์น เฟิร์น <laughs> รัก เฮ้ยรักใครอ่ะ กูไม่กล้าเขียน <laughs> กูไม่กล้าเขียน หาทำหนึ่ง ทะเลไปไกลมาก อุ้ยเขากลับแล้วอ่ะ กูไม่มีเพื่อนแล้วดิ ถ้าตรงนี้ไหม
ถอดรองเท้าแตะไปไว้ตรงนี้ดีกว่า
เห็นทะเลกันไหมอ่ะ ลุยน้ำทะเลมา ใครเหมือนไม่มีใครเลย นี่เดินอย่างนี้ก็ได้นี่ อืม กินข้าวต้ม
ขออนุญาตแจ้งรอบนะคะคุณรอบ7 โมงกับ8 โมง
ค่ะขอบคุณค่ะ ชีส ขนมจีบ อืม ถ่ายใหม่ค่ะ
หืมครบปี
จริงปะ
ไอ้เหี้ย อันนี้แม่งนานว่ะ
มึงของกูอร่อยมาก ใส่เพิ่มดีกว่า อุ๊ย ถ้ามีน้ำแข็งนี่คือ ลาเต้เย็นเลย
เหลืออีกชุดหนึ่งใช่เหรอ
ซื้อมา อืม โอ้หอมมากอันนี้ มึงไม่ชอบหรือเปล่า อันนี้อร่อยมากอ่ะมันหอมหอมอ่ะ เนี่ยกินแล้วมันก็แบบมันมีกลิ่นมาขึ้นคออ่ะกลิ่นแบบหอมหอม อืม ดีมาก